และในช่วงนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปติดตามภาพบรรยากาศเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2566 ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นการทำกิจกรรมเพื่อสังคมหรือ CSR ของผู้เข้ารับการอบรม หลักสูตรการบริหารจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูงรุ่นที่ 15 ตามยุทธศาสตร์ 3 ด้านของหลักสูตร ทั้งทางด้านความมั่นคงของชาติ ความมั่นคงของมนุษย์ และความรับผิดชอบต่อสังคมค่ะ โดยได้มีการมอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆนักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ พร้อมอุปกรณ์การเรียนการสอนระบบดิจิทัลผ้าห่มและสิ่งของเครื่องใช้มูลค่ารวม 200,000 บาท ให้กับโรงเรียนสุเหร่าอีรั้ว แขวงโคกแฝดเขตหนองจอกกรุงเทพมหานคร โดยมีนางสาวพิชามนกองแก้วผู้อำนวยการ และคณะครูโรงเรียนสุเหร่าอีรั้วรับมอบและให้การต้อนรับค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ